อาสาปกปักรักษาคุ้มครองเด้อแต่เฮามาเนาะ
มีแต่คนงามๆ แต่ว่าโซ่บ่เป็นไป
ดีมีแห้งนะครับ
ขอบคุณค่ะลูก
ระอระออกมอดไม่เด้อ ของน้องเข้มมาจากนิทรรศการมากมายนะครับ นักเรียน
มีแต่คนงามๆเนาะค่ะมานี่
จากห้วยกอกหนองเข้มใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอ้ปั้นละภาษาโซ่นะ ปั้นละมาปั้น
ผู้สาวอุ่มจานนะคะ
เอา เอ่อ
แล้วว่าชอบปั้นเถย
สวัสดี เป็นภาษาโซ่
แล้วว่าปั้นว้าวสวยว้าวโซ่นะสุดยอดค่ะ
อ่ะกินข้าวภาษาโซ่ว่ายังไงกินข้าว
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
เจียวะเจียวะและแอมเลือกแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงครับ
นี่ก็สาวโซ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำบลนาโพนะคะนั่นก็เป็นตำบลอุ่มจานค่ะ
เออเอา เอาเจียวะและแอมเลือกแปลเป็นภาษาไทยว่า
อร่อยมาก
โอ้ยสุดยอดนะครับสุดยอด
อ่าสาวโซ่ข้างนี้ เป็นเป็น <laughs> บ้านบีเบน เป็น เบิร์นบีเบนก็หมายถึงเป็นนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>
โอ้ของตำบลภูนาโพนี่ ของตำบลนาโพสาวไทโซ่
นี่คือตำบลนาโพนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่แห้งนะคะ ระอระอ
โอ้ทางพุทธกำลังนั่งเศร้าห่มพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
นั่งนั่งเศร้าห่ม
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุสุมานหนึ่งโรงเรียนลืมแล้วห้วย
โอ้ยเอ้ยกูจะ
ห้วยกอกหนองเข้ม
คนอ่ะ
นะครับ
นะขออนุญาตก่อน
ครับ
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะคะ
ครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ
อันนี้ ของตำบลนาโพนะคะ
โรงเรียนบ้านห้วยกอกหนอง
สวัสดีค่ะ
คุย
ระออเด้อค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้
ในนิทรรศการนี้มีอะไรดีๆบ้างครับท่านผู้อำนวยการครับ
อ ค่ะ <laughs> คุณอ่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอลีลาวิทย์นะคะก็วันนี้โรงเรียนบ้านห้วยกอกหนองเค็ม โรงเรียนบ้านห้วยกอกหนองเค็ม
ขอโทษนะคะ
นำกิจกรรมการหารายได้ ระหว่างเรียนค่ะ
อันนี้ก็คือรูปปั้นบรรพบุรุษไทโซ่นะคะ
เสียงมันจะตีเรานะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ
<laughs>
โรงเรียนกุสุมานวิทยาคมนะครับ
อันนี้จะเป็นของ
ก็ ผักนะคะที่เรามานำมาจำหน่าย
เทศบาลกุสุมาลย์นะคะ
แล้วก็ขนม ที่ทางโรงเรียนได้จัดทำค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นของหมู่บ้านไรเนาะค่ะ
แล้วก็รางวัลต่างๆที่เราได
หมู่บ้านนี้สวยเลย้นะคะ
ไป
ของแท้ป่ะฮะนี่
แข่งขันและประกวดมาค่ะ
มองดูของแท้ป่ะ หุยของแท้นะคะนี่
ภูมิใจค่ะ
ปลูกผักบัวค่ะ ชาวไทโซ่สิมักปลูก ผักบัวหรือผักทั่วไปแบบนี้นะคะ
ท่านท่านผู้อำนวย การโรงเรียนเนี่ยกุสุมาลย์วิทยาคมนะครับครับ
ระออ
อ่า
นี่อบตกุสุมาลย์นะคะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคมนะครับ บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการพนิชเหล่าแก้ว
โอ้ ผู้สาวโซ่นะคะ งามหลาย <laughs>
ผู้อำนวยการ
มีแต่ผู้สาวงามๆเด้อค่ะ
โรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคม มีรองผู้อำนวยการสองท่าน ท่านผู้อำนวยการพนิชเหล่าแก้ว
ขอบคุณมากนะครับ
เข้าสู่องค์การ
ขณะนี้เข้าประจำจุด
อ้ออ้ออ้อ นั่นละจะป้องนั่นละ
ได้หรือยังครับท่าน ครับ ถ้าหากว่า เข้าประจำจุดได้ก็แจ้งผมได้เลยนะครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์สกลระดับอำเภอกุสุมาลย์นะครับ
ไปอยู่ตารางเฮือนนะคะ
ก็ ขอขอบพระคุณนะครับมา อยากจะให้ตัวแทนได้พูดอะไร ชวนคนมาร่วมงานนะครับว่า มีอะไรดีที่นี่เชิญครับ
พักอยู่ข้างในก่อน
ค่ะขอบคุณท่านผอ.ดาวิทนะคะ จากสกรอำเภอกุสุมานะคะ วันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่มีโอกาสมาจัดนิทรรศการในวันนี้
โอ้พัก ฮอตจะบอกโอ้นี่ฮอต
ก็จะเป็นพวงกุญแจหันษาทำได้ให้เลยนะคะ
โอ้แม่นผักจริง
แล้วก็จะมีระบายสี ส่วนระบายสีจะเป็นของน้องๆนะคะ ท่านระบายใส่สีเสร็จ เราก็จะแถมขนมไปหนึ่งห่อค่ะ
เอาละครับตอนนี้จะขออนุญาตนำ
นี่
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกทุกท่านพี่น้องชาวกุสุมานะครับ
บ้านเราละออ
ได้เตรียมเข้าสู่พิธีซ้อม
สวัสดีค่ะ
อ่า
อันนี้ที่บ้านมาดามโพนะคะ
นะครับ ท่านที่มาแล้วนะครับจะเข้าประจำจุด อ่ามันจะแดดไปสักนิดหนึ่งช่วยกันอดทนนะครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้คือบ้านพุทธิไพศาลนะคะตำบลพุทธิไพศาลนะคะ ผู้สาวอยู่ทางนี้เบิร์ด สวัสดีค่ะผู้สาว สวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งนะคะมีแต่คนงามๆปาด มีแต่คนงามๆนะคะมันนี่
บริเวณนี้นะครับช่วยเก็บเข้าข้างในนะครับเวลาถ่ายรูปจะได้สวยนะครับ
สุดยอดค่ะ <laughs> สวยทุกคนเลยค่ะมันนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> งามโพดปูเม็ดบ่ <laughs> แม่นงามทุกคน
สวัสดีครับสาวนาเพียง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสาวนาเพียงกับมาพี่น้อง สวัสดีครับผม
ครับ เอาอย่างนี้นะครับ ผมเห็นใจเพราะว่ามันทื่อแยกมันสิเยิ้มเลยเนาะความสวยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาซ้อมตอนที่
เปิดนะ
หลังจาก บายสีสู่ขวัญผูกแขนเสร็จนะครับ เข้าใจนะครับ ขอให้ ได้ผูกแขนบายสีสู่ขวัญก่อน เราถึงจะมาซ้อมนะครับตอนนี้เข้าที่พักก่อนครับเข้าที่พักก่อนครับ
โอ้
ครับ เข้าที่พักก่อน ทำที่พักก่อนนะครับเราจะเริ่ม
ฮอดไลน์นะคะ
บายสีสู่ขวัญ
แต่ว่า
ผูกข้อต่อแขนเสร็จก่อน
พี่ๆน้องๆบ้านเฮาก็คือว่าร่วมแรงร่วมใจขนาดเด้อค่ะ
แล้วถึงจะ มา
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮานะคะ
รำรอบที่หนึ่งนะครับ อาจารย์สายสมรครูแมวครับ เราจะใช้คำว่าลำรอบที่หนึ่งตอนนี้ ผมเสียดายความสวยของคุณหมอจิ๊ดจ๊าดก็เลยให้นั่งในร่มก่อนนะครับนั่งในร่มก่อน
เฮ้ ย
ขอบพระคุณมากครับ
มื่อนี้ก็แดดเป็นใจแห้งแห้งก็ฮ้อนสุดๆเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังพากันลบแดด ออกแดดบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องไอ้มันเยิ้มนะ
ว้า
พอออกโคมอตะไบ
เอาผู้ใดอยากออกกล้องแล้วนะ เอาผู้ใดอยากออกกล้องออก
ฮีตคองประเพณีไทโซ
มานะ นี่แหละ
ออกไม่สามค่ำ
สวัสดีค่ะ
เอ
เดือนสาม
อกล้องมาก
อยากออก
จุ้ม
ขนาด
กล้องค่ะ
ทุกแก่
มาเบิ่ง
ในเฮือนนะครับจุ้มผี
เอากับข้าวกับน้ำมายามพี่ยามน้องเขาจะเรียกข้าว
บ้า
มื้อนี้ตอนเช้า
กินอาหารมือ
เอามือเด้อ บ
นะครับเพิ่น
นี้
าจะเอ็มเนาะจะ
มีการผูก
เดี๋ยวมาห้องเจ็บห้องอ้า
เอ็มเนาะ
ข้อผูก
ตะบอกว่า
แต่แซ่บขนาดเลย
แขน
โอ
ค่ะ
นะครั้บให้อยู่ดี
ย
แอมเด้อแอมเด้อ
มีแหง
กินน้ำกันเลย
เป็นงาน
แต่ประแดกขนาดเลย
ได้เจ๊ต้องเซบเบอร์ได้
มงคลปีใหม่
รออยู่ดีมีแหง
โซ่ประจำซุ้มปี
ค่ะ
และเทศกาลโซ่ลำลึกของเรา
มีแต่ผู้สาวงามๆนะคะมันนี้
ก็ได้ เริ่มดำเนินการจัดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เป็นต้นมา
สาวโซ่งามทุกคน ค่ะ
โยกับไม้
จนถึงจวบปัจจุบันนะครับปีสองพันห้าร้อย
โอ้ ยสุดยอด
และไม้ที่หนึ่งก็คือมาดามค่าสวย
หกสิบแปด สี่สิบสี่ปีแล้วนะครับซึ่งเราชาวอำเภอกุสุมานโดยมีท่านนายอำเภอนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณบอกคนก็งามโทผ้าก็งามเด้อไทโซ่นะคะ สุดยอดนะคะ
เป็นประธานจัดงาน
อันนี้ผ้าโซ่เบิดค่ะนี่
มี
ทอจากมือนะคะเห็นปะ
นะครับ ราชการต่างๆ สภาวัฒนธรรมอำเภอ
อย่างสวยเลยนะคะ ผืนก็บ่ได้แพงบ่ได้เด้อนี่สี่ร้อยนะคะแบบนี้สามร้อยนะคะ
ร่วมดำเนินการจัดนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ
ทอจากมือนะคะนี่
ครับซึ่งปีนี้นะครับบายสีนะครับ พานบายสีแล้วก็ร่วมกันประกอบพิธีบายสีสู่ขวัญนะครับ โดยมีหมอสูตรเพื่อนนำกล่าวสู่ขวัญแล้วเสร็จนะครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอกุสุมาลย์ค่ะนี่
ก็จะผูกข้อผูกแขนตามลำดับในส่วนนี้นะครับ
ผู้สาวไทโซ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์นะคะเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นอันแล้วเสร็จในช่วงห่วงที่ เราร่วมประกอบพิธีบวงสรวงพระอาราอาสาและบายสีสู่ขวัญ จากนั้นก็จะเป็นการ
นี่คือโรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคมนะคะ
ซ้อมนะครับซ้อมรำบวงสรวง จะมีการซ้อมก่อนนะครับ รอบแรกซ้อมก่อนนะครับ ซ้อมรำบวงสรวง
สวัสดีค่ะ
ซ้อมรำบวงสรวงแล้วเสร็จหนึ่งรอบนะครับ
ศูนย์อำนวยการเครือข่ายกุสุมานะคะ
ก่อนที่จะมีการรำบวงสรวงจริงนะครับ
อันนี้
ก็ จะเป็นการ กล่าว
ทำจากล้อรถนะคะนี่
เปิดงานนะครับ ในพิธีรำบวงสรวง
นี่ทำมาจากล้อรถนะคะ
และกล่าว
เออเนาะ
รายงานนะครับโดยผู้กล่าวรายงานคือประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกุสุมาลย์นะครับ
ทำมาจากล้อรถเลยเดี๋ยว เขานั่งได้ยังบ่ ดูดิ
คืออาจารย์เมียนมาแก้วนะครับท่านก็จะกล่าว
มาเดี๋ยว เออ คักคักคัก
รายงาน การรำบวงสรวงในวันนี้ต่อประธาน
นี่นะคะ สาวงามแล้ว
เจาะ
อยู่กับสาวงามนะคะล้อมรอบนะคะพี่น้อง <laughs> อนุญาตนิดนึงนะคะ
อ่าอ้อมภูมิมาซาก่อนเนาะ
เพิ่นเฮ็ดพิธีบายศรีสู่ขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่งนะครับเนาะ
คุณค่ะ
อ่าเจ้าโคตรโลกตาเจ้าจ้ำอ่ารักเสเมโทมาอ้อม
มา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 ซาก่อนมาซาก่อ
มาอ้อมพาขวัญ ซาพาขวัญก่อนครับ
น ซาบะหวันก่อน
เอาแต่เนาะเอา
ไปนะคะ
เออ สิ่งใดบ่ดีก็อย่าให้เกิดสิ่งใดที่ประเสริฐจงเกิดแก่ทุกคนทุกทิวาราตรีด้วยเถิดสา
สวัสดีค่ะ
สาธุ
อันนี้ค่ะใหญ่มากเลยนะคะ
เอาสามั่งสามีสามันสายืนอ่าเก้าเป็นขวัญเป็นสิริมงคลเอา
บายศรีสู่ขวัญ สวัสดีค่ะ
อ่า เจ้าจ้ำเขาในบุญ อ่าฝ่ายเจ้าหน้าที่เขานะครับเอาเจ้าจ้ำเขาลุกน้ำเนี่ยไรนี่เออเรานั่งถึงเออเอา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 
นี่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะสวยหมดทุกคนเลย
ครับ
ไปแล้ว
เออเบิ่งแยงเราครับ
เดี๋ยวขัดจังหวะนางรำพ้น
เออ
ขอบคุณนะครับนางรำเข้าประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวกุสุมาลย์ของเรา
สวัสดีค่ะ สาวงามเยอะแยะเลยนะคะมันนี่
นะครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะคะ
ขอชื่นชมนะครับ
มันจ้องรถทรมานนะเจ้านะปะ
เอาละครับเข้าประจำจุดเป็นที่เรียบร้อย
ฮะ บุกดู
นะครับ
เพราะ บรรลุเท่าองค์เจียน พูดทุ่งอะฮะ
ขอบคุณนะครับทีมงานโรงเรียน
เด้อเจียนะ
แม่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอบพระคุณอาจารย์
เจีย เบะมาทุ่งก็มาทุ่งกันเลย น้ำใจก็
ทางน้องนางรำ
เยอะก็บะ อะไรสิไม่ได้แฮ่เอ้ย อะไรไม่ได้แฮ่เอ้ย
ตอนนี้ศิลปินของเรานะครับเรียนนักทุดงก็
ปอจะอยู่กลางสาวงามเลยเหรอเนี่ย
มาประจำพร้อมที่จะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมรำบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังถ่ายภาพนะครับ
ป้ามีแต่คนงามๆค่ะไทโซ่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญท่านประธานสภา
คนงามๆเบิร์ดมานี่
กลับมาทางด้านนี้เลยนะครับ
ไม่มีคนขี้เหร่เลย ก็น่า นะคะสาวสวยนะคะ ป้านี่เดี๋ยวสาวโซ่นะคะมีแต่คนงามๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ธิดาโซ่ปีที่แล้วก็มาถูกต้องใช่ไหมครับเออมาแล้วนะครับ
สวัสดีไม่แห้ง มาดามมังโคอยู่ท่ามกลางสาวงามนะคะนี่
ขอบคุณมากนะครับสำหรับธิดาโซ่
น้องวิวนะครับวนิสราคำนอกนะครับธิดาโซ่ปีที่แล้วนะครับ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งตอนล่ำห้างงามนะคะลูก สวัสดีค่ะลูก
บอกกันนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกกำลังจะเริ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ
แถวตรงด้านหน้าพร้อมหรือยังเอ่ยนะครับ ด้านข้างมีรองเท้าวางอยู่ไหม
อือหือ
ช่วยเก็บออกหน่อยนะครับด้านข้าง รองเท้าท่านใดที่อยู่ด้านข้างฝั่งตะวันตก ยังเห็นรองเท้าอยู่สี่ห้าคู่นะครับช่วยเก็บรองเท้าด้วยนะครับ
แดดจะร้อนก็ไม่ไหวหวั่นเนาะ
ขอบพระคุณมากครับ รองเท้าด้านทิศตะวันออก
สวัสดีค่ะ
รองเท้าคือเกิบนะครับ
สาวงามอยู่ตรงนี้เอง
เกิบยังมีอยู่รอสักครู่ครับท่านครูชัย
ขอบคุณนะคะ
ผมขอเก็บเกิบก่อน ว่าเวลาถ่ายภาพเดี๋ยวไปทางใต้คุณ รอบนี้รอบอิสระนะครับ
คนกำลังจัดแถวอยู่นะคะ
ผมก็เลยว่าเล่นว่าหัวไปแน่แต่พอเป็นช่วงที่เปิดไปแล้วผมสิบได้ว่าไปนี่ไหน
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ แดดก็ยังร้อนอยู่ค่ะ
อ่า ขอบคุณมากเออเบื้องเดียวไปนั่นแหละครับอ่าผ้าเดียวเข้าจุด ไปทางใดนอกบัดนี้ไปห้องน้ำแล้วก็ ครับ ครับขออนุญาต
สวัสดีค่ะสาวงาม
เอออ้าวดีมากเลยครับดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์นักดนตรีครับเราจะเกริ่นนำด้วยพญาสั้นๆสักบทหนึ่งพอผมจบพญาปั๊บเพลงก็ขึ้นได้เลยนะครับ
สอนความงาม ของสาวโซ่นะคะมันนี่
ครับผม
อยู่ท่ามกลางสาวงามนะคะ
คุณครูแมวขา
สวัสดีค่ะอุดาวติ๊กต็อกนะคะเนี่ยใช่ไหมสาวเรียวได้น่ะ
พร้อมนะคะ ข้างหลังอาจารย์ผอสายสมรกำลังเคลียร์อยู่ครับข้างหลัง ขอให้ทุกคนมีคู่รู้จักคู่ตัวเองเลยนะ อ่า แถวไหนคู่แถวไหนนะครับ
กำลังจัดแถวจัดที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ครับก็ เรียบร้อยนะครับ นะครับแต่พอรอบยิงแล้วไม่ได้นะครับ กุสุมาลย์กว้างต่อกว้าง บ้านปู่ย่าเมืองตายายพี่น้องเอ้ยที่มาซอยกันโฮมแห่งเห็ดพัฒนากุสุมาลย์ที่ ดีกว่าเข้าไปหาสร้างพัฒนาบ้านเมืองอื่น พวกกระฟืนเห็ดอยู่บ้าน กุสุมาลย์ที่ค่อยว่าดีละเบ้อ และอ้อระออกหมอดใหม่เด้อ